สนับสนุนโดย เครื่องสำอางนาทริฟ
สายการบินแอร์เอเชีย สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะเราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN ยี่สิบสี่ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราโอ้เป็นพระเอกชื่อดังนะคะตอนนี้ไปดังอยู่ที่เมืองจีนนะคะสาวๆจีนนี่กรี๊ดกราดกันสลบต้องทายถูกแล้วนะคะคนคนนั้นก็คือคุณป้อง ณวัฒน์ กุลรัตนรักษ์ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันเลยค่ะสวัสดีค่ะโอ้ยคิวทองเหลือเกินกว่าจะได้คิวน้องป้องเราเนี่ย
สวัสดีครับพี่เป็ดครับ ครับงั้นเลยเหรอพี่
ฮะพระเอกของเราคิวทองฮะอยากมาแต่ไม่สามารถ
มาอยากมาครับ อยากมาพี่คุยกับเป็ดสุพีใช่ไหมฮะมาได้มาครับผม
<laughs> ไม่ก่อนที่เราจะไปคุยถึงโอ้ยการที่เป็นพระเอกดังไปนอกประเทศแล้วเนาะ
ครับ
อีกหน่อยดังไปนอกโลกป่ะ <laughs> เออเราเอาแบบว่าคุยกันถึงตอนเด็กๆก่อน
<laughs> ในมาโลกพอดีอ่ะพี่ ครับ ครับ
นะคะว่าตอนเล็กๆเนี่ยเรียนที่ไหนยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ก็ เริ่มอยู่เซนต์คาเบรียล
อ๋อเด็กเซนคาเบียนค่ะ
เด็กเซนต์คาเบรียลชายล้วนตั้งแต่อยู่ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงม ห้า เลยยุคนั้นยุคสอบเทียบครับแล้วก็เอ็นเข้าคณะเศรษฐศาสตร์มเกษตรสนุกดีครับเกษตรจะแบบลุยๆหน่อยแล้วก็จะมีเพื่อนต่างจังหวัดเยอะอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืมหลังจากนั้นล่ะคะพอจบ
จำได้ว่ายุคฟองสบู่แตกพอดี ไอ เอ็ม เอฟ ที่เราติดปี
ค่ะ
สี่สิบ ที่แบบเละเลยคนทำงานก็น้อยหายาก
อ๋อโอ้ช่วงนั้นพอดี
ก็เลยมาสอบต่อเรียนที่เศรษฐศาสตร์จุฬาต่อเรียนโทแล้วก็ตอนนั้นคือเริ่มมาวงการเนี่ย
ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะ
เริ่มตอน ใกล้ๆจบปริญญาตรี มันก็เริ่มแบบเล็กๆคือเดินแฟชั่นโชว์คือตอนแต่ก่อนก็สูง
อืม อ๋อ เพราะสูงสูงเท่าไหร่เนี่ยสูงมาก
ร้อยแปดสิบสามครับ
อูหายากนะชายไทยสมัยนั้น
ครับ สมัยนั้นสมัยนั้นโอ้พี่ไม่ได้แก่ขนาดนั้น
เออจะตัวเล็กๆ
<laughs> ครับก็คือเดินแบบเพราะว่าตอนนั้นแม่แม่เนี่ย
<laughs> ก็เธอบอกยุคสี่สิบฉันยังเกิดไม่ทันเลย <laughs> อ่าโอเค
<laughs> ยุคนั้นหางานยากไงพี่ใช่ไหม ก็นั่นคือจริงๆสมัยก่อนชอบมีคนมาแจกนามบัตรให้เป็นดาราดาราสมัยก่อนเขาจะไม่มีแบบประกวดเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมแต่แม่ไม่ค่อยให้เพราะว่า
ค่ะ อ๋อ อ่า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  หวง
เรียนเรียนอะไรเงี้ยอย่าเลยอะไรอย่างนี้แต่พอตอนนั้นมันใกล้จบแล้วแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เดินแฟชั่นโชว์เนี่ยมันเป็นงานที่สั้นๆเราก็สนุกสนุกไม่ต้องอะไรเยอะก็เริ่มเดินแฟชั่นโชว์ในตอนนั้นครับแล้วก็มาเรียนโทไปด้วยอะไรอย่างนี้แล้วตอนนั้นก็เข้าโครงการหนุ่มสาวแพรว
อยากให้เรียน ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ เดินแบบก่อนอ่า อ๋อไปประกวดค่ะ
ปีสองพันโอ้โหดูแล้วแก่มากเลยครับต้องมา
ได้เป็นหนุ่มแพรวเลยเหรอ
ไม่ครับหนึ่งในห้าเองยุคนั้นมีผมจำได้เลยหนุ่มแพรวคือบ๊อบบดินทร์
อ๋อหนึ่งในห้า อ๋อ
ที่ปัจจุบันนี่ฮะน้องนัชชาลูกสาวพี่บ๊อบฮะ
ค่ะ อ๋อ
นั่นแหละบ๊อบบดินทร์คนนั้นแหละครับเป็นที่หนึ่งแล้วก็มีผมมี
<laughs> อ๋อ เหรอ ค่ะ
หยวนดักอนไฟสมัยก่อนพอพัชรพลก็รุ่นผม
อ๋อ อ๋อหนึ่งในห้านี่แหละอยู่ในนี้หมด
อะไรอย่าง ครับหนึ่งในห้านี่แหละแล้วก็ ได้เข้ามาพี่บอยก็เห็นว่าเอออยากเอาลองเอาลองมาฝึกการแสดงดูมาลองเรียนดูว่าจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ อืมโอ้ก็หลายปีเนาะแสดงว่าสังกัด Exact ตั้งแต่ต้นเด็ก
ใช่คือผมโชคดีอยู่อยู่เขาเรียกว่าอยู่บริษัท
ค่ะ
ใหญ่คือเหมือนกับอยู่แพรว
เริ่มต้นเลยอ่า
แล้วก็อยู่แกรมมี่
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ค่อยเจอไปที่แบบว่าเขาชอบแบบว่าโดนหลอกโดนอะไรเคยโชคดีไม่เคยเจอ
อ่า อ๋อก็คือแบบว่าเจอของจริง
แต่ของจริงพี่บอย
ก็คือเจอค่ายจริงอะไรอย่างเงี้ยอ๋อจริงป่ะอุ้ยแล้วมันยากเหมือนกันนะและครอบครัวให้มา
โหดมากครับ ก็ตอนนั้นคือเรียนจบแล้วแล้วผมอย่าลืมแล้วผมเคยทำงานประจำ
เออ อ๋อทำงานประจำด้วย
อยู่กระทรวงคลังตอนนั้นยังอยู่นั้นตอนนั้นงานเยอะครับ
อืมเป็นเป็นพนักงานด้านอะไรคะเจ้าหน้าที่
ก็เป็นเศรษฐกร ซีสี่คือจบโทใช่ไหมครับ
เศรษฐกรอืม ทำได้นานแค่ไหนอ่ะ
หนึ่งปีเพราะตอนนั้นกะว่า
หนึ่งปี โอ้
จะไปเรียนต่อต่างประเทศ
ค่ะ
กะว่าอย่างนั้นคืออยากได้ใบผ่านงานจาก Ministry of Finance เงี้ย
อ๋อคืออย่างน้อยให้มี experience อ่า
จะดูดี ฝรั่งจะชอบแบบคนมีประสบการณ์ทำงานคิดแค่นั้นเองครับก็คือทำทำไปเงินเดือนตอนนั้น
อ่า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  ค่ะ
เจ็ดพัน กว่าบาท
อ่าใช่
จำได้ครับเออก็สนุกดีแล้วก็
ได้หนึ่งปี
ถ้าหนึ่งปีเสร็จออกมาเนี่ยประจวบเหมาะพวกมาเล่นละครเรื่องแรกพอดี
อื
ตอนนั้นก็ไล่สอบ
ม
โทเฟล สอบอะไรไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยครับ
เตรียมตัวเต็มที่เพื่อจะไปต่างประเทศ
แต่ ครับสุดท้ายก็จนตอนนี้ยังไม่ได้ไปเลย
ฟ้าลิขิต <laughs> แล้วช่วงแรกๆเนี่ยการเป็นดาราสมัยนั้นน่ะมันยากไหม คือแบบสมัยนี้รู้สึกเกิดเป็นดอกเห็ดถูกไหมคะสมัยนั้นเห็นต้องฝึกปรือต้องอะไร
ครับ คือ ใช่อย่างบางคนเนี่ยถ้าเป็นเมาส์พี่บอยจะไปเล่นเมาส์กันในบริษัทหรือว่าผมเนี่ยจะเป็นคนที่ผมพูดตรงๆไม่ได้ถ่อมตัวผมไม่ค่อยมีพรสวรรค์ทางการแสดง
ค่ะ ค่ะ
อย่างบางคนผมเห็นว่ามาเข้ามา
อืม
cast เนี่ยอุ้ยได้เลยเก่งจังบางคนได้เลยองค์ลงปุ๊บได้เลยอะไรเงี้ยแต่ผมเลยไม่ได้
อืม อ๋อ เพราะอะไรอ่ะ
คือมันไม่ถนัดแล้วเราก็ไม่ได้เรียนมาทางนี้อะไรเงี้ยครับแล้วอย่างพี่บอยหรือทุกคนจะรู้เลยว่าผมเนี่ยผ่านอาจารย์การแสดงมาเยอะมากหม่อมน้อย
อ๋อ จบ มา อืม
ครูแอลนั่นนี่ผมเรียนมาหมดแล้ว
อ๋อได้ได้ทุกครู
ครับเพราะว่าผมเรียนแล้วมันก็เล่นไม่ได้สักที
<laughs> เพราะอะไรมันไม่ใช่เราเหรอหรือว่าไงความรู้สึกเราเองเปล่าคนอื่นเขาอาจจะอ๋อ
เพราะว่าผมคงขาดประสบการณ์แล้วก็เวลาเล่นที่บอยดูมันก็เกร็งด้วยจนกระทั่ง
อืม
มีโปรเจกต์หนึ่งคือโปรเจกต์เรื่องเลือดหงส์ ที่บอยก็สร้างขึ้นมาก็เหมือนกับเอาเด็กใหม่มารวมกันห้าคนก็ได้ได้เริ่มเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแล้วเสร็จแล้วไงคะ
บังเอิญว่ามัน <laughs> ว่า
อ๋อ
นั่นไม่ได้เป็นพระเอกนะครับบทเป็นพี่ชายบีผู้แสนดี
ค่ะ อ๋อ
แบบเป็นคนดีแสนดีป่วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยบทต้องขอบคุณบทส่งด้วยแล้วก็
มันก็เลยดูดี อืม
ดวงด้วยมั้งครับพี่ก็เลย
อืม
คนชอบเยอะมากดังมากถัดืมาเสร็จ
อ ม
เรื่องที่สองที่บอยเรียกไปคุยอยู่วันหนึ่ง พอปุ๊บคัดมันยังไม่ผ่านพอคัดพระผมก็นั่งแบบ โหนั่งเครียดอะไรเงี้ยซ้ำมันคงกดดันนะจำได้ว่าน้ำตาไหลมาเอง
กว่าครึ่งศตวรรษ ใต้ฟ้าผืนนี้ พ่อคือแรงบันดาลใจ ให้เราเข้าใจความหมายของคำว่ารัก ให้เรารู้คุณค่าของการดูแลกันและกัน ให้รู้ว่าความผูกพันนั้น กว้างใหญ่กว่าผืนฟ้า ให้เรามองไปข้างหน้า แม้ต้องฝ่าพายุ ให้รู้ว่าความรัก และยึดมั่นในความเป็นไทย คือพลังที่พาเราไปด้วยกัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เคยคิดว่าใช้แบงค์ไหนก็เหมือนเหมือนกัน จนผมจะขยายธุรกิจต้องสร้างคลังสินค้าใหม่ แบงค์ที่ใช้อยู่ประจำไม่ค่อยเข้าใจเราเลย พอเปลี่ยนเป็น เอส ซี บี ปุ๊บรู้เลยว่าแตกต่าง เอส ซี บี เข้าใจเราในการที่จะไปด้วยกัน ตอบโจทย์ผมได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งเงินสร้างโกดัง เงินหมุนเวียน แม้กระทั่งระบบธุรกรรมทางการเงิน สะดวกมั่นใจ ตอนนี้ผมมีที่พึ่งแล้วเนี่ย
พร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี คุณพร้อมเปลี่ยนเราพร้อมดูแล
รู้อีเปลี่ยนมานานแล้ว
โห ทาแป้งผิดเบอร์ขาวเวอร์ ดูดิ หน้าลอยอย่างกับผีแน่
แค่เลือกสีแป้งให้เข้ากับผิว
ปรับปรุงใหม่ แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White เบอร์หนึ่งสำหรับผิวขาว เบอร์สองสำหรับผิวสองสี ดูเนียนใส หน้าไม่ลอย แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White
Warner Brothers Pictures Metro Goldwyn Mayer และ New Line Cinema ชวนคุณร่วมเดินทางสู่ Middle Earth เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดตำนานมหากาพย์ภาพยนตร์ไตรภาค ผลงานเกริกเกียรติอลังการจากปีเตอร์แจ็กสัน The Hobbit สงคราม ห้าทับสิบแปด ธันวาคมนี้เต็มรูปแบบ สาม มิติ
เรื่องที่สองที่บอยเรียกไปคุย
อืม
บอกว่าเนี่ยบริษัทจะครบรอบสิบปีพอดีในปีนี้
ค่ะ ค่ะ
ละครเรื่องแรกของบริษัทเราคือสมัยก่อนรักในรอยแค้นที่พี่แท่งอ่ะพี่นุสมาเล่นไว้บอกพี่จะทำละครครบสิบปีนะให้เองเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับฮะเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็เลยต่อเนื่องยาวมาเลย
อืม ค่ะ อืม เคยเล่นอ่า อืม แล้วความรู้สึกที่แบบว่าเราไม่ถนัดนี่หายไปเลยใช่ไหมคือมันความมั่นใจมากขึ้น
เรื่องที่สองสามนี่ยังครับ
อ๋อยัง
อย่างเรื่องที่สองเนี่ยผมได้ผมเคยร้องไห้กลางกองด้วย
โอ้
น้ำตามันไหลเพราะว่าตอนนั้นเล่นกับนักแสดงผู้ใหญ่หลายท่าน
อ
พี่หืนุ่มสันติสุขพี่ต่ายเพ็ญพัก
ม อืม อ๋อ
พี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์อย่างเงี้ยพี่อ้อยกาญจนาคือทุกคนรุ่นใหญ่หมดเลย
อ๋อ ระดับตัวแม่ตัวพ่อ
ครับแล้วผมมาเล่นเป็นลูกเขาแล้วแบบ เทคหลายคนมากทุกคนต้องรอผมอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห อ๋อ
อยู่วันหนึ่ง พอปุ๊บคัดมันยังไม่ผ่านผู้กำกับคงไม่ไม่ไหวละพักก่อนพักข้าวเย็นก่อนเสร็จแล้วมาถ่ายฉากเดิมต่อ
ค่ะ
พอคัดพักผมก็นั่งแบบ โหนั่งเครียดอะไรเงี้ยซ้ำมันคงกดดันนะจำได้น้ำตาไหลมาเองอะไรเงี้ยแล้วก็ผู้กำกับก็มาคุยมาอะไรแบบพี่หนุ่มสันติสุขก็มาปลอบเฮ้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยทุกคนก็ให้กำลังใจดีครับ
อ่า
แต่ก็นึกถึงตอนนั้นก็กดดันพอสมควร
เป็นเพราะทุกคนเขาระดับนะ
ใช่คือ
มือพระกาฬแล้วมาเจอเราเรายัง
เรายังเด็กเรายังใหม่ยังกดดันโอ้โหทั้งว่าเสียเวลาเล่นก็ไม่ดีอะไรก็
มีความอ่า ค่ะ
มันเด็ก
แล้วที่คัด บ่อยๆที่บอกเนี่ยหมายถึงว่ายังไงให้มันแข็งหรือว่ามัน
ๆมันก็คงแข็งจังหวะจะโคนอะไรมันคงยังไม่ได้อย่างที่ผู้กำกับต้องการอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีอยู่แล้วอะไรก็
บทกันไม่ต่อกันอ่า ค่ะ อ่าอ่า
พายกันใหญ่เลยฮะตอนนั้นก็นอย
อืมจากวันนั้นจนวันนี้สบายแล้วฮะ
ผมรู้สึกว่าการแสดงมันก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับมันก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะฮะ
ค่ะ อืมสามารถเรียนรู้ได้เรื่อย
มันเป็นเหมือนเล่นกีฬาบางวันก็ดีดีบางวันก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆมันเป็นที่มูดด้วยป่ะเป็นอารมณ์สภาพแวดล้อมอะไรเงี้ย
มูดแล้วก็ ว่าเหมือนเข้าฟอร์มไหมอ่ะเหมือนเราเล่นแล้วเราเข้าฟอร์ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ดีแล้วถ้ามันไหนฟอร์มตกก็ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมมันก็มันเหมือนดวงเนาะ
มันถึงมีเสน่ห์ เหมือนดวงเหมือนอะไรเหมือนกัน
อ่าอ่าแล้วละครเรื่องสงครามนางฟ้าใช่ไหมเป็นไงบ้างอะ
ครับ เป็นละครเรื่องที่เหมือนเป็นก็เป็นไฮไลท์ของชีวิตเหมือนกันเพราะว่าเล่นแล้วดีมาก
คนมันพูดถึงตลอดเวลาอืม
ดังมากในตอนนั้นนะครับก็ ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลย ไม่ได้ขึ้นมาดังเนี่ยขึ้นมาถูกการบินไทยฟ้อง
อ๋อ ค่ะ ว้าย <laughs> ว่าเลยดัง
มันก็ว่า ก็มีเรื่องกันว่าเหมือนเอาชุดเครื่องแบบเรื่องไม่จริง
อ๋อค่ะ
ในเรื่องแอร์ไม่ได้ไปตบตีขนาดนั้นโอเคแล้วเข้าใจว่าเราก็ทำละครให้คนสนุกนะครับก็ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าก็เป็นกระแสขึ้นมาในตอนนั้นว่ามันมันสืนุกมันดังมัน
ค่ะค่ะค่ะ อ่าอ่าอ่า อ ม อืม
คนพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งต้องยอมรับว่าสมัยก่อนละครช่องห้าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ฐานคนดูเราน้อยกว่าช่องสามกับช่องเจ็ดมาก
ค่ะ
ละครที่จะพุ่งขึ้นมาดังเนี่ย
ค่ะ
มันยากมากจะมีสักเรื่องที่มันขึ้นมาจริงๆอะไรเงี้ยซึ่งอันนั้น
อื ม ค่ะ
สงครามนางฟ้าทำได้แล้วก็ถือว่าเออเป็นเป็นไฮไลท์ของชีวิตอืมครับ
อืมถือว่าประสบผลสำเร็จ แล้วคุณพ่อแม่ล่ะคะเป็นไงบ้างหลังจากที่แบบโอ้ยอาจจะตั้งความหวังไหมว่าอยากให้ลูกทำงานอาชีพนี้
ครับ
แล้วมาเป็นศิลปินดาราในช่วงแรกๆอ่ะ
แรกเขาก็คงงงๆอะไรเงี้ยครับว่าเออเอออะไรวะ
อ่า
เป็น <laughs> ดาราจริงเหรออะไรเงี้ยครับแต่พอเห็นเราพัฒนาเห็นเราเก็บตังค์เห็นเรา
เออ
ดีขึ้นอะไรเงี้ย
มีรายได้เป็นของตัวเอง
เขาคงรู้สึกว่าเอออาชีพนี้มันก็ดีมันก็เป็นอาชีพที่สุจริตหาเงินได้มีขึ้นมีลงเหมือนอาชีพอื่นมันก็โอเค
แต่ลูกจะเหนื่อยเพราะว่ามันไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง
ก็เหนื่อย ครับมันก็เหนื่อยเพราะคนออฟฟิศก็เหนื่อยแต่ว่าเราชอบเหนื่อยแบบนี้คือทำอัดเลยทีเดียวพักก็พักเลยอะไรอย่างนี้ครับไม่เหมือนกัน
แล้ว ค่ะ อืมมีพี่น้องกี่คนคะ
พี่สาวคนหนึ่งครับ
อ๋อแค่นี้เองสองคนพี่น้องแล้วพี่สาวอยู่ในวงการไหมคะ
เปล่าครับพี่สาวทำงานกับพ่อพ่อบ้านนี่เป็นโรงงานพลาสติก
อ๋อ
ทำงานแบบคนจีนโบราณอะไรเงี้ยครับ
อ๋อทีนี้หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มาทำอาชีพนี้ตลอด อยากรู้ว่าอยากจะยึดอาชีพนี้นานแค่ไหนยังไง
ผมว่าอาชีพนี้อายุก็มีอายุการใช้งานของมันเหมือนกันใช่ไหมฮะก็แล้วคงอนาคตก็ต้องผันตัวไปทำอย่างอื่นผมว่าผมอยากทำสิ่งที่ผมชอบมากกว่าจะได้ไม่ต้องแบบฝืนใจตัวเองอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ อืมทีนี้
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยทำมาประมาณสิบสี่นี่อายุได้สองพันสิบสี่
ตอนนี้ปีนี้
อายุประมาณเท่าไหร่คะโอ้ยสามหกโอ้แต่ดูเด็กเนาะเคยคิดจะมีชีวิตเป็นฝั่งเป็นฝามีครอบครัวไหมคะ
สามหกแล้วครับไม่รู้นะ เร็วไหม ครอบครัว <laughs> คิดนะครับมันจะคิดมาเรื่อยๆสมมติตอนจะยี่สิบกว่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราคิดว่าจะแต่งงานสามสิบ แต่พอสามสิบแล้วก็จะอ่ะเดี๋ยวสามสองเดี๋ยวสามสี่เดี๋ยวสามตอนนี้สามหกเสร็จแล้วยังใช่ไหมฮะ
ตอนนี้สามหกอ่า เออ เอ อ
จริงๆ
ถือว่าหล่อเลือกได้หรือเปล่าหน้าตาอย่างนี้สาวตรึมสเปคเป็นไงบ้างเนี่ย
ได้หมดเลยครับ
เหรอไม่ได้สิคนเรามันต้องมีแบบเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยใช่เลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ คือก็ผมว่าผู้หญิง
สูงยาวเข่าดี
สูงๆก็ดีผมค่อนข้างสูงใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ค่อยชอบคนอวบๆเท่าไหร่
อ่าอ่า ฉะนั้นณวันนี้ยังเป็นโสดอยู่
ก็เพิ่งเลิกมาตามข่าวใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ก็โสดอยู่ครับไม่ได้มีอะไร
อ๋อ อื มแล้วคิดจะแต่งงานไหมเนี่ย นี่ก็สามหกเห็นบอกแต่งสามสิบสามหกเพื่อนๆไปหมดแล้วนะ
มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ คิดนะครับอย่างผมมีผมมีไอดอลอยู่พี่มอส
อ่าอ่า
พี่มอสตอนนั้นแกแต่งตอนสามแปดและก่อนนั้นแกก็ใช้ชีวิตโสดเต็มที่
อ๋อสามแปดก็แสดงว่าเรายังมีหวัง
ยังมีเวลายังมีเวลาอีกสอง
อ่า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 
สองปีใช่ไหมครับผมก็รู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าสามแปดอาจจะได้แต่งก็ได้อะไรเงี้ยว่าเดี๋ยวตอนสามแปดพี่มันถามผมใหม่นะ
อืม <laughs>
<laughs> ถ้าผมไม่ได้แต่ง
เหรอแล้ววงการดาราสมมุติเรามีแฟนเป็นวงการดาราโอเคไหมหรือตั้งใจว่าเอ้ยคนข้างนอกดีกว่า
ครับ คือก็ก็เคยมีใช่ไหมจริงของนี้มันเลือกไม่ค่อยได้นะพี่นะแต่ถ้าเลือกได้ก็ข้างนอกดีกว่า
อ่าค่ะ ค่ะ อื
ผมรู้สึกว่ามันจะได้มีชีวิตที่สงบสงบบ้าง
ม เขาจะได้มีเวลาว่างให้เรา
บางทีถ้าเกิดเป็นกันโอ้โหคนก็เป็นข่าวคนก็ยิ่งกดดันความสัมพันธ์ว่าสองคนไปด้วยกันเนี่ยมันยากอยู่แล้วยิ่งถ้ามีปัจจัยอื่นเข้ามามากๆเนี่ย
อ๋อต่างคนต่างนะ อืม อืม
ยิ่งจะไปรอดยาก
ไม่อยากให้เป็นข่าวเนาะ
ครับ
คือเราค่อยๆไปเป็นไปก่อนแล้วแต่งงานแล้วก็มาเจอกัน
คือเป็นข่าวก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นแล้วผมมันรอดยาก มันเลิกกันก่อนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืมฉะนั้นก็คนนอกวงการมีสิทธิ์เนาะ
ก็น่าจะดีกว่า
<laughs> แล้วดูแลตัวเองไงคะเมื่อกี้พอบอกสามหกตกใจดูเหมือนยี่แปด
โอ้จริงครับ
อ่าดูยังวัยรุ่นอยู่เลย
ผมเป็นคนเป็นคนบ้าออกกำลังกาย
อ๋อมิน่าคนออกกำลังค่ะ
เป็นคนชอบมากเลยคืออย่างฟิตเนสที่ถ้าไม่มีงานถ้าวันไหนหยุด
ค่ะ
ไปแน่นอนหรือถ้าวันไหนมีงานแล้วไม่เหนื่อยเกินไปหรือเลิกเร็วก็ไปแน่นอน
อ๋อ อ๋อจะออกกำลัง
แล้วก็เล่นกีฬาบ้านๆครับเตะบอลตีแบดแล้วก็ดำน้ำแค่นี้เองครับ
อ๋อก็ถือว่าโอเคนะแล้วมีกวน
คือต้องมีเหงื่อออกหน่อย
มีกวนแก๊งไหม
มีครับดำน้ำส่วนใหญ่ก็เกาะเตาเกาะบ้านเราดำน้ำสวยหลายจุด
อ๋อก็ต้องไปไกลสิ
ครับ
อืมแล้วตีแบดเหรอคะแถวบ้าน
ตีแบดตีพวกการบินไทยตีพวกทีมชาตินะพี่
อ๋อเหรอ
พวกอดีตทีมชาติอะไรเงี้ยเขาก็เป็นกลุ่มของพวกการบินไทยเขา
คือมันจะมันแสดงว่าเป็นคนมีฝีมือตีอ๋อใช้พลัง
ผมว่าผมใช้ได้ในระดับคนธรรมดาแต่ถ้าเกิดเจอพวกเก่งๆก็ตายเหมือนกันแต่ก็ถ้าตีพวกคนเก่งก็จะสอนเรา
อืม อืม แล้วฟิตเนสได้อะไรฮะเล่นเวทหรืออะไรอย่างเงี้ย
เล่นเด็กก็จริงๆมันเป็นสุขภาพด้วยแล้วก็อาชีพด้วยแล้วก็ควรจะให้มันดูดีนิดนึง
อืม และจำเป็นต้องทำซิกแพคมาเห็นบางคนบอกโอ้ย เด็กแกรมมี่นี่ทั้งตึกต้องแบบลุกขึ้นมาออกกำลังเป็นไหม
เหรอแต่ผมไม่มีเลยเนี่ยก็แล้วแต่ช่วงผมว่าถ้าช่วงไหน
จำเป็นไหมอ่า
ฮึดจะถ่ายงานหรือว่ามีไฟก็เอาซะหน่อย
แล้วคุณบอยมี fix ไหมว่าห้ามไม่ห้ามมีไหมมีกฎกติกาไหม
ก็บทที่แปลกไปเรื่อยมันก็เหมือนทำอะไรใหม่ๆส่วนใหญ่การแสดงผมว่าคือได้เป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็นในชีวิตจริง
ค่ะ
Warner Brothers Pictures Metro Goldwyn Mayer และ New Line Cinema ชวนคุณร่วมเดินทางสู่ Middle Earth เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดตำนานมหากาพย์ภาพยนตร์ไตรภาค ผลงานเกริกเกียรติอลังการจากปีเตอร์แจ็กสัน The Hobbit สงคราม ห้าทับสิบแปด ธันวาคมนี้เต็มรูปแบบ สาม มิติ
ชีวิต คือการเดินทาง แต่จะเดินแบบไหนถึงจะสุขอย่างแตกต่าง ชีวิต คือการเรียนรู้ แต่จะเรียนแบบไหน ถึงจะมั่นคงและยั่งยืน โลกคือละครโรงใหญ่ แต่มุมมองที่ดีที่สุดช่วยเห็นได้เต็มตากว่าใคร ความหมายของชีวิตอยู่ที่การเลือกใช้ชีวิตเหนือระดับต้องเต็มที่กับทุกสิ่ง ความแตกต่างที่เรา เอส ซี บี First Privilege Banking เตรียมไว้เพื่อคุณ ใช้ชีวิตแบบ First เอกสิทธิพิเศษแห่งการใช้ชีวิต
โหทาแป้งผิดเบอร์ขาวเวอร์ ดูดิ หน้าลอยอย่างกับผีแน่
แค่เลือกสีแป้งให้เข้ากับผิว
ปรับปรุงใหม่ แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White เบอร์หนึ่งสำหรับผิวขาว เบอร์สองสำหรับผิวสองสี ดูเนียนใส หน้าไม่ลอย แป้งนาทริฟ ยู วี Clear White
Warner Brothers Pictures Metro Goldwyn Mayer และ New Line Cinema ชวนคุณร่วมเดินทางสู่ Middle Earth เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อปิดตำนานมหากาพย์ภาพยนตร์ไตรภาค ผลงานเกริกเกียรติอลังการจากปีเตอร์แจ็กสัน The Hobbit สงคราม ห้าทับสิบแปด ธันวาคมนี้เต็มรูปแบบ สาม มิติ
แล้วคุณบอยมี fix ไหมว่าห้ามไม่ห้ามมีไหมมีกฎกติกาไหมตั้งแต่มาอยู่เป็นนักแสดงเนี่ย
พี่บอย พี่บอยจริงๆไม่ได้มีกฎอะไรแน่ชัดนะครับเขาจะเตือนมากกว่าถ้าเราไปทำอะไรผิดหรือทำอะไรที่ไม่ถูกต้องอะไรเงี้ยก็เป็นจริงๆสิ่งที่แกเตือนก็ถูกต้องคือ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แกก็เตือนสิ่งที่เราเราทำไม่ดีอย่างตั้งใจทำงานหรือเปล่ามาสายเปล่า
อืม
ปฏิบัติตัวกับเพื่อนร่วมงานเป็นยังไงดีหรือเปล่าอะไรแล้วก็
ค่ะ
โอเคก็เป็นเป็นเหมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งแล้วก็ฟังโอวาทแกบางทีเรา
อืม อืม
ทำงานเราหลวมๆเราเผลอๆอย่างเงี้ยก็ต้องให้แกคอยกระตุ้นคอยเตือนหน่อยจะมีแกจะมีโทรมาอ่ะมาอบรมหน่อยได้นานแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ว่าจริงว่ะ
ก็จะอืมอะไรครับมีมีบ้างครับ
<laughs> เหรอ แล้วมีไหมที่แบบว่าโดนดุเลยแรงๆมีไหม
พี่บอยใช่ไหมฮะมีทุกคนต้องเคยโดนนะคืออย่างเวลาเคยเล่นละครที่พี่บอยกำกับเรื่องหนึ่งอย่างเงี้ยบางเวลาแกอารมณ์ศิลปินเข้าใจเวลาแกดูมอนิเตอร์แล้วแบบ
อ่า ค่ะ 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 มันไม่ได้
คงกำลังอินของแกแล้วถ้าใครเล่น cut เล่นไม่ดีแกคงจักเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พี่บอยจะจักจะวักเนี่ยแต่เรื่องงานเท่านั้น
อื ม แล้วจบอ่า
แล้วจบลืม แล้วแกก็มาคุยแล้วอืมครับครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม เราทำงานเนี่ยมีท้อบ้างไหม เบื่อยังอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับก็จริงๆเรารับบทก็บทที่แปลกไปเรื่อยๆมันก็เหมือนทำอะไรใหม่ๆส่วนใหญ่การแสดงผมว่าคือได้เป็นอะไรที่เราไม่ได้เป็นในชีวิตจริง
ค่ะ
เราสามารถเป็นโจรก็ได้ตำรวจ
อืม อื
รวยล้นฟ้าโจรสุดๆก็ได้หมด
ม ได้หลายบท
ครับมันก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆก็เลยผมว่าการแสดงก็มีเสน่ห์ตรงนี้
อืม แล้วบทไหนยากสุด
บทไหนยากสุดบทที่พูดได้เยอะและใส่อารมณ์โมโหอะไรเงี้ยคือ ผมจะควบคุมคำพูดลำบากมากไหนจะต้องโกรธต้องใส่แล้วแบบ
อ้าวแต่โมโหมันได้อารมณ์นะมันก็พูดไม่รู้เรื่องนะ
มันได้อารมณ์ ใช่แต่
<laughs> เวลาคนเรามันมันได้ได้ธรรมชาตินะใช่ไหมคือพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะโอเคนะ
แต่ทางละครมันก็ต้องฟังต้องฟังให้รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางที
เขาฟังไม่รู้เรื่อง อ๋อ
ถ้าเจอบทยาวๆมันจะยิ่ง
ค่ะ
ยากเหลือเกิน
จำไม่ได้ทุกครั้งต้องไปท่องบท
ครับ ก็อ่านบทจริงๆบทเรื่องจำบทผมผมไม่ยากผมเล่นให้ถึงอารมณ์เล่นให้ถูกใจผู้กำกับอันนี้ยากกว่า
ค่ะ อืม อ๋อ คือต้องให้ได้มูดแต่เรื่องบทนี้ไม่ไม่ได้ยากมาก
เรื่องบทจำมันจำง่ายแต่ผมจำไม่ยากแต่ว่าต้องได้มูต้องได้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมแล้วมีบทไหนที่อยากเล่นแล้วไม่ได้เล่น
จริงๆก็ ก็ทุกวันนี้ก็ได้เล่นบทที่อยากเล่นนะฮะ
หมดแล้วเหรอส่วนใหญ่จะเน้นเป็นพระเอกตัวร้ายเป็นยังเนี่ย
แรกๆเคยเป็นบ้างก็อย่างอย่างสงครามนางฟ้าผมก็เป็นแบบพระเอกร้ายๆนะครับ
ไม่ค่อยเห็นอ่า ค่ะ แต่นี้ผลงานปัจจุบัน
ครับตอนนี้ก็
เป็นไงบ้าง
ไปถ่ายละครที่เมืองจีนมาช่วงกลางปีช่วงมีนาคมถึงสิงหา
อื ม อื
เรื่องไอ้ชิงจูเป่านะครับ
ม
Love Jewelry เหมือนแบบว่า
อืม ค่ะ
ปกติละครจีนที่เอาของผมไปฉายเนี่ย
ค่ะ
ก็ซื้อละครไทยเรานี่แหละ
อ๋อซื้อไปก่อน
ไปพากย์เสียงไปนู่นไปนี่แต่คราวนี้คือได้ไปเล่นกับเขา
ค่ะ
production เขา ผมคนไทยคนเดียวอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะ on air ปีหน้าที่ประเทศจีนทั่ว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 ประเทศนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
แล้วก็ทางพี่บอยจะซื้อมาออกช่องวันต้องแต่ต้องรอให้เขา
ค่ะ
on air ทางจีนก่อน
อ๋อก็คือเหมือนโครงการแลกเปลี่ยนเราซื้อละครเขาเขาซื้อละครเราขณะเดียวกันเราก็ไปเล่นให้เขาด้วย
อะไรอย่างนั้น ครับอันนี้เป็นครั้งแรกจริงๆติดต่อมาประมาณสักปีสองปีแล้วครับแต่เมื่อเรื่องนี้ได้ลงตัวทั้งบทละครทั้งช่วงเวลาคิวเคิร์มันได้พอดีก็
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ก็เลยได้ไปครับ
ต้องไปนานไหมคะ
เกือบสี่เดือนครับ
โอ้ก็หายไป
ละครหนึ่งเรื่อง
สี่เดือนเลย
ครับ
โอ้ก็เอาเรื่องเหมือนกันเนาะ
ช่วงที่ไปมาครับไปอยู่ซูโจวซูโจวอยู่ข้างๆเซี่ยงไฮ้ประมาณชั่วโมงครึ่งครับ
แล้วช่วงแรกที่คุณบอยบอกนี่ ดีใจหรือหรืองงๆหรือมีความรู้สึกไงอะหมายว่าคำพูดแรกที่ไปบอก
ก็
ป้องต้องไปเป็นพระเอก <laughs> บางทีแล้วนะ
คือเรื่องนี้ได้ยินข่าวมาพอสมควรแล้วว่าเลือกเลือกบทกันอยู่พอถึงวันที่ต้องไปจริงพี่บอยพูดเนี่ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหม <laughs> อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็ต้องไปปรับตัวเยอะแล้วก็
อืม ค่ะ
จะแนวตื่นเต้นแล้วก็แนวต้องเตรียมตัวหนักๆมากกว่าเพราะเราก็ไปเนี่ยพี่บอยก็พูดเสมอว่าเราไม่ใช่ไป
อืม ค่ะ
ถ้าทำไม่ดีเนี่ยเขาไม่ได้ด่าว่าโอ้ป้องไม่เก่งป้องไม่ดีเขาจะด่าว่าโอ้ไอ้นักแสดงไทยคนนี้ไม่ดีอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม มันตัวแทนประเทศเลยเนาะ
เราก็ควรจะทำให้มันโอเคหน่อยอะไรเงี้ยครับ
เต็มที่เอ๊ะแล้วไม่เคยถามเลยว่าพี่บอยครับทำไมต้องเป็นป้องด้วยมีเหตุผลไหม
คือจริงๆเขาติดต่อมาเพราะว่าละครผมไปออกที่จีนเยอะ
ค่ะ เหมือนติดใจมีแฟนคลับ
แฟนคลับประมาณหนึ่งเลยเขาก็เลยแบบเอาไปเล่นเลย
อืม คือไม่เอาคนอื่นเลยป้องเท่านั้น
เขาอื่นไม่อาจจะมีผมไม่รู้กันแต่ว่า
อ๋อค่ะ
ตอนนี้เป็นคิวผมแล้วกันฮะ
ค่ะแต่นี้พอไปเนี่ยมันแน่นอนละมันต้องเรียนภาษา ต้องฝึกแล้ววัฒนธรรมต่างกันนี่มีคนเทรนไหมฮะ
ครับ ก็ ช่วงแรก Exact ส่งอาจารย์มาสอนภาษาจีนที่บริษัทอาทิตย์ละสามวันวันละสองชั่วโมงนะครับแล้วก็ศึกษาบทแล้วก็ภาษาให้พร้อมแล้วก็ไปลุยข้างหน้าครับ
อื ม ค่ะ โอ้ ค่ะเป็นจีนอะไรคะ
จีนกลางครับ
โอ้ยากนะ คุณพ่อจีนอะไรคะ
ก็พอได้ครับ แต้จิ๋วปกติ
อ่านั่นน่ะสิตอนนี้มันไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ครับ ไม่เหมือนครับ
เอาแล้วเรียนใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ย
ครับเดือนเดือนกว่าเองครับ
อ๋อแต่ชอบ
แต่ผมรู้สึกว่าที่ได้มาที่พูดได้ทุกวันนี้ได้ตอนไปอยู่ที่นู่น
อ๋อ
เออได้ไปใช้จริงพูดจริงเงี้ยเออมันถึงจะได้ครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นก็คือแบบช่วงที่เราไปถ่ายเลยแต่ช่วงที่เรียนเรายังไม่อิน
ครับ ยังไม่อินคือมันก็ก็ก็พอได้แต่มัน มันไม่
มันยังไม่ได้ใช้อ่ะ
ที่นู่นมันมันแบบเต็มที่กว่าครับได้คุยได้คือไม่พูดก็ไม่ได้
อ่า
<laughs> มันต้องพูดต้องจำอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมคุยกับคนในนั้นเลยที่เมืองจีนเลย
ครับจริงก็มีล่ามครับถ้าอันไหนศัพท์ผมก็ได้ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหถ้าจะเอาถึงขั้นเก่งก็ต้องใช้เวลานานใช่ไหมฮะแต่ถ้าก็จะมีล่ามแต่ว่าถ้าคนทั่วไปหรืออะไรก็จะคุยเขาได้
ค่ะ อืม แล้วไปเดินที่นู่นแล้วแบบมีสาวๆกรี๊ดไหมเขารู้จักอะถูกไหม
ก็มีคนรู้จักก็มีคนรู้จักครับ
อ่า
ก็จะมีแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆไม่ต้องเป็นดาราหรอกคือแค่เห็นก็เออหล่อเลือกได้อยู่ สาวๆก็กรี๊ดอยู่ละแล้วนี่ยิ่งเป็นดารา
คือ คือปกติถ้าแฟนคลับประจำก็ก็ปกติจะมากรี๊ดมารอสนามบินอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีคือเวลาเราเดินไปท้องถนนทั่วไปอะไรเงี้ย
เออ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
คนทั่วไปที่ไม่ใช่แฟนคลับเราจำเราได้อะผมว่าน่าดีใจกว่าเพราะว่ามันแสดงว่างานเรามันทั่วถึง
ค่ะ อ๋อ อ่า
ทั่วถึง mass จริงๆเออมันก็ดีดีกว่าเพราะว่าแฟนคลับยังไงก็รู้จักอยู่แล้วชอบเราอยู่แล้วแต่นี่คนทั่วไปรู้ก็โอเค
อืม ค่ะ อืมก็ถือว่าประสบผลสำเร็จใน step หนึ่งแล้วนะ
อันนั้นนี่คือแค่ละครไทยที่เขาซื้อไปออกนะฮะ
ซึ่งเรายังไม่ได้เล่นเลยนะเราอยู่ในระหว่างการการถ่ายอยู่
ใช่ที่เนี่ยเนี่ย ถ่ายเสร็จเนี่ยผมว่า on air เนี่ยต้องรอดู feedback เรื่องนี้ว่าจะเป็นยังไง
สงสัยก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสัปดาห์นี้เพราะว่าเรายังมีต่อ
ครับผม วีน่า
ตอนสัปดาห์หน้า
อ่าครับผม
นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณห้องอาหารนิชโรงแรมสยามเคมปินสกี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณน้องป้องของเราสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อดีไหมคะขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับพี่
คุณผู้ชมคะพบกับเราทุกวันเสาร์เวลาดีสี่ทุ่มครึ่งทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ ในรายการคุยกับเป็ดสุภีค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ